แพทย์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด คุณทองไลศิลาคุณทอง
ทองใส
คุณทองใสศิลาวัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด คุณสุดใจนันทวงศ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า คุณบัวไลกินดา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่เก้า คุณบัญชาชมเนตรผรส หมู่เก้า คุณอ่อนจันทร์ใจหานสมาชิกสภาเทศบาลคูเมือง คุณแม่นำเสาศิลา คุณครูสว่างสิงห์คลี คุณพ่อจันดีบุญเลิศลบเรียนเชิญทั้งสิบหกท่านค่ะ
ไปเลย ไปเลยเข้าไปเลย
ค่ะเรียนเชิญคุณพ่อเลยค่ะเข้าแทนเลยนะคะ ค่ะก็โมทนาสาธุนะคะชุดต่อไปนะคะ อาท่านแรกนะคะเรียนเชิญคุณ ไพฑูรย์อินทชัย ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ คุณพ่อสุนทรชัยคเนน คุณแม่สำรองจันเพ็ง คุณพ่อทวินศรีอาราม คุณแม่ศรีลาศรีเวียง คุณแม่สอนจันนา คุณแม่หนูไกรบุญเลิศลบ คุณแม่จันทิมาเงาะสนาม คุณแม่พิกุลอวนศรี คุณแม่ศรีหาจันนา คุณแม่ลำดวนจันทเลิศ คุณแม่ทองนาคอวนศรี คุณแม่ทองสุขศรีตะวัน คุณแม่ทองชื่นศรีเวียง คุณแม่อุทัยทวัฒน์ คุณแม่ลำไยชุมเนตร ค่ะเรียนเชิญสิบหกท่านนะคะด้วยความเคารพค่ะเรียนเชิญค่ะ